ข้าวมื้อแรกของที่นี่ก็คือหมูปิ้ง จริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอก แค่มันทำให้นึกถึงใครบางคน นึกถึงเพื่อนที่โรงเรียน ที่เราต้องแบ่งหมูปิ้งให้ ไม่รู้ทำไม ระหว่างทางที่นั่งรถไปค่ายก็เจอหมอก มันทำให้รู้สึกเหมือนกำลังจะหลุดไปอีกโลกหนึ่ง อยากรู้จังว่าโลกหลังหมอกมันเป็นยังไง จริงๆนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่หยิ่งนะ เป็นคนที่ไม่อยากทักใครก่อน แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งด้วย แต่พอคนอื่นมาทักเรา เราก็ต้องทักกลับ และทุกคนก็ดู friendly ไปหมด ก็เลยคิดว่าเรา friendly กลับบ้างก็ได้ คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง พอเดินขึ้นไปเจอโรงเรียนก็รู้สึกว่า โลกหลังหมอกมันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ ถ้าตื่นเช้าไปโรงเรียนแล้วเจออากาศที่สดใสแบบนี้ จะตื่นแต่เช้าไปเรียนทุกวันเลย ไม่กินเลยพี่ไม่กินขนมค่ะ อร่อยไหม
คนถอดบุญบุญลามก
กิจกรรมยามเช้าของน้องๆที่โรงเรียนก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเล่น ทำเวร เต้น ยืนเข้าแถว
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
สวดมนต์ ออกกำลังกาย มันก็เหมือนที่โรงเรียนเรานะ แต่ทำไมเราไม่สนุกขนาดนี้เลย รู้ปะ จริงๆเราเป็นคนรักสัตว์นะ ถ้าหมามันหนาวใครจะกอดมันนะ มันหนาวไหมอะ จริงๆก็ถามมันหลายรอบนะ แต่มันก็ไม่ตอบ
หมา
เกินไปแล้ว เราว่าเธอเกินไปแล้ว
ฮัลโหลเอิร์ธ
มีชานะครับครูที่ในครัว
เฮ้ยเหมือนไลออนคิง
ครับ ชาครับนี่ครับ เอาแก้วข้างนั่ง
คงไม่หนาวแล้วแหละ
ชา
หนาวใช่ไหม มาลง ไป
เดี๋ยวบ่ายๆก็เริ่มร้อนแล้วแต่คืนเช้าก็จะหนาว
กิจกรรมช่วงเช้าก็มีให้แนะนำตัวกับพี่ๆทุกคนที่อยู่ในค่าย แล้วก็มีแจกป้ายชื่อ ซึ่งก็มีคำว่าครูนำหน้า ก็รู้สึกแปลกๆอะที่มีคำว่าครูนำหน้า ตั้งแต่เกิดมาก็เป็นนักเรียนมาตลอด อยู่ดีเป็นครูเฉย แล้วก็ให้เขียนอะไรสักอย่างในกระดาษส้มนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ไปแปะ แปะเสร็จก็เขียนคอนแทค เสร็จแล้วเราก็กินข้าว เป็นข้าวมื้อแรกของที่ค่าย เป็นครั้งแรกที่กินข้าวหมดเลยด้วย
แต่ว่ากล้องไม่มีถ่านนะ
อืมไม่มีถ่านนะ คือคนที่เป็นตากล้องอะค่ะ กับน้องที่เป็นแบบ แล้วก็มีครูตามประกบทั้งทั้งสองส่วนนะคะ
เด็กจับคู่กันเนาะแล้วก็คือผัดกันถ่ายแล้วก็ผัดกัน เป็นผัดกันเป็นนางแบบผัดกันเป็นคนถ่าย
ใช่แล้วก็
จริงๆ ตอนแรกจะไปส่งน้องๆที่บ้านนะ แต่ว่าไม่ทัน ทุกคนไปก่อนละ
อันนี้ที่นี่พอร์ตเข้าอะไรอะ
เออคือมสลาดกระบัง
ว่า
ถ่ายรูปกันละกันเมื่อวานเด็กเราว่าตอนแรกตัวอะไร
ไว้นี่มันใครอะเราเหรอ
หนูเองค่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ตัวจริงกับในรูปไม่เหมือนกันเหรอ
ที่นี่เป็นแคมป์คนงาน จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจากแคมป์คนงานที่ไหนหรอก แล้วก็มันเหมือนกันทุกที่อะ
เบื้องหลังช่างภาพดีกว่า
แล้วก็มองดูเด็กๆเล่นกัน ตอนเด็กๆเราก็รู้สึกสนุกนะ แต่ตอนนี้ถ้าให้มาวิ่งเล่นแบบนี้ก็คงไม่สนุกแล้วอะ
แต่ว่าไม่รู้อ่ะอยู่นี่ก็อยากจะจะ
อยู่ที่นี่มองเห็นดาวชัดมากเลยนะ มันจะมีสักกี่คนที่มองดาวดวงเดียวกันกับเรา
เขามีอะไรให้ช่วยปะ ดี
คนที่นี่คงชอบเต้นกันมากจริงๆอะ หลังจากกินข้าวก็ไปพูดคุยกันรอบกองไฟ มีช่วงหนึ่งให้พูดถึงความคาดหวังในการมาที่นี่ จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แค่มาหา passion ในการไปเรียน เบื่อเบื่อเซ็งๆคนในเมือง เบื่อเพื่อนที่มหาลัย เบื่อชีวิตรถติด เบื่ออากาศที่ไม่บริสุทธิ์ เบื่อทุกอย่าง อยากเอาตัวเองมาทิ้งไว้นี่ ชื่อเด็กที่นี่ก็จะแปลกๆหน่อย จำยากๆ แต่ก็จะพยายามจำ ชอบเพลงสันทนาการของที่นี่มากๆเลย มันไม่เหมือนเพลงสันทนาการแบบในมหาลัย ที่มีแต่เพลง ที่มันส่ออะไรก็ไม่รู้ถึงทางเพศอะซึ่งสำหรับเราว่ามันไม่ดีอะ
ฮะเจ็ดชั่วโมงเองเหรออ๋อใช่
ที่นี่แมวเยอะมากๆ ใครเป็นทาสแมวต้องมา จริงๆที่นี่เปิดคาเฟ่แมวได้เลยนะ เด็กที่นี่ก็ดูรักสัตว์ ค่ายนี้เป็นค่ายมองโลกผ่านเลนส์ คือค่ายที่ ใครก็ไม่รู้ที่จะมาเป็นครู มาสอนเด็กๆ ให้ถ่ายรูปเป็น ซึ่งเราก็อยู่กลุ่มอาหาร ก็คือถ่ายรูปอาหารนั่นแหละ ถ้าข้างทางไม่มีดอกไม้พวกเนี้ย มันก็คงเป็นแค่ข้างทางธรรมดาทั่วไป มันช่วยให้อาหารสวยได้นะ แต่ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า จริงๆก็คงกินได้แหละ แต่ก็ไม่อยากลอง
สิบสี่เหรอ แล้วเรียนที่นี่นานยัง จริงเหรอ โอ้ยไปฟังครูร้องเพลงเร็วใครร้องเพลงอ่ะดูเร็ว เปลี่ยนชุดมาเหรอคะ
ที่นี่น่าจะเปิดแบบคาเฟ่แมวนะคะ
ลูกนี้ดูแล้วมันน่าจะรสชาติเป็นไง รสชาติเผ็ดหวาน เพราะอะไรอ่ะเพราะดูดู เอออ่ะมีมีการตักเส้นขึ้นมาด้วยอ่ะ
จะกินแบบ
กินดอกไม้ด้วยเหรอ
เชื่อปะ ทั้งชีวิตกินขนมจีนน้ำเงี้ยวสองจาน จานแรกที่คอนโด จานที่สองก็คือที่นี่ มันอร่อยกว่าจานแรกที่เรากินอีก เราให้โทรศัพท์น้องๆไปถ่ายรูปอาหาร เพื่อเป็นการฝึกทักษะและใช้ในการเรียนรู้
เห็นไหมเห็นไหมดู
ซึ่งน้องๆก็ถ่ายรูปออกมาได้สวยมาก
เอออ่ะมีมีการตักเส้นขึ้นมาด้วยอ่ะ
จะกินแบบ
ชอบไหมชอบไหม
ตกเย็นมาก็มีกิจกรรมสุดพิเศษ Exclusive สุดๆ เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ไม่เคยทำมาก่อน นั่นก็คือเกี่ยวข้าว จริงๆเป็นคนที่ ต้องทำอะไรเหนื่อยมากๆแล้วถึงจะสนุก แต่นี่ไม่เหนื่อยเลยอะ แต่มันดันสนุกเฉย ไม่รู้ทำไม
รับนะ
ขอได้ไหมอยากอุ้มหมาบ้าง
จริงเหรอสามสองหนึ่งรับนะ
ยา
อันนี้อันนี้อันนี้คือคู่หมาหรือคู่คน
ใคร
เดี๋ยวโดนปาด โอ้มันเยี่ยวมันเยี่ยว เมื่อกี้น้องน่ากลัวมากเลย พลอยจะขออุ้มพลอยจะขออุ้มบอกว่าเดี๋ยวดูปาดนะคะ เดี๋ยวดูปาดนะคะ มอนดุมาก ระวังระวัง
ชอบวิธีการสอนเด็กนักเรียนของที่นี่นะ กะว่ากลับไปจะเอาไปสอนน้องตัวเอง น้องเพิ่งหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน น่าจะสอนอะไรได้บ้างแหละ
เก็บขยะเนี่ยถ้าได้รับคำชื่นชมหรือว่าอะไรที่
เขาจะอยากทำ
เออใช่อย่างนี้แหละนิดๆหน่อยๆจากจากคนภายนอกมันมันเป็นแรงแบบทำให้เขาเปลี่ยน
คือตอนนั้นเขาไปเกิดไม่ทันด้วยแหละเรายืนอยู่ตรงอาคารเรียนอะน้องยืนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เห็นร่อนขึ้นไปแล้วแบบ
ทำให้ดูบางครั้งก็ทำให้ดู
งั้นเดี๋ยวไว้ถ้า
อันนี้เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเวลาทำงาน คำพูดอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยใช้คำพูดชื่นชมเพราะเพราะบวก
ก่อนจะกินข้าว เราก็ต้องเต้น คือเป็นคนไม่ค่อยชอบเต้นนะ จริงๆก็ไม่ได้ชอบเต้นเลยอะ แต่พอเห็นคนอื่นเต้นแล้วก็สนุกดี บางสิ่งบางอย่าง แค่มองมันก็มีความสุขหรอปะ จำได้ว่าตอนเรียนฟิล์ม มีตากล้องชาวฮ่องกงคนหนึ่งที่เขาถ่ายหนังแล้วใช้ frame rate ต่ำๆในการถ่าย เราก็เลยอยากลองบ้าง มันก็สวยไปอีกแบบนะ ลองอะไรใหม่ๆก็ดีเหมือนกัน หลังจากกินข้าวเสร็จก็มีกิจกรรมสุดท้ายของวันก็คือนั่งคุยกับ buddy เราก็ถามน้อง buddy ว่าโตไปอยากเป็นช่างภาพไหม น้องก็บอกว่าไม่ อยากเป็นมือเบส ชอบเล่นเบส น้องโชคดีนะที่มีความฝัน บางคนไม่มีความฝันของตัวเองเลยด้วยซ้ำ การเริ่มต้นยามเช้าที่ดีก็คือการออกกำลังกาย
ผมรักครูว่าครูสอนผมครับ
ก่อนที่จะพาน้องๆออกไปถ่ายภาพจริงๆ ก็ให้น้องๆเขียนก่อนว่าอยากถ่ายภาพอะไร ซึ่งกลุ่มหนึ่งก็มีห้าคน แต่ละคนก็อยากถ่ายต่างกัน ลำบากลำบนไปอีก ตอนออกไปถ่ายภาพ ก็ได้คุยกับน้องคนหนึ่ง น้องเขาบอกว่าอยากไปทะเล เราก็เลยถามว่าถ้าเราพาไป น้องจะไปด้วยไหม น้องก็บอกว่าไม่ ไม่อยากไปคนเดียว อยากให้เพื่อนๆไปด้วย ขนาดความสุขของน้องเองอะน้องยังคิดจะแบ่งปันกับคนอื่นเลย ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆ การกินไอติมน่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด หลังจากถ่ายภาพอะไรเสร็จแล้วก็กลับมากินข้าว กับข้าววันนั้นอร่อยมาก หลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็พักผ่อน แต่น้องๆไม่พัก น้องใช้เวลากับการจับกล้อง และถ่ายรูปไปเรื่อยๆ หลังจากพักผ่อนน้องก็พาเราไปที่ที่หนึ่งเพื่อถ่ายรูป น้องเขาบอกว่าที่นี่มีความทรงจำดีๆของน้อง มันเป็นที่ที่น้องๆเขามาเล่นกัน มันก็คือที่นี่ ตอนครั้งแรกที่เห็นรู้สึกว่ามันสวยมากๆอ่ะ ไม่คิดว่าการมาที่นี่จะได้เจอที่ที่ดีขนาดนี้ ถ้าน้องเป็นเด็กในเมืองก็คงเป็นเด็กที่ชอบถ่ายรูปกับห้องน้ำทุกห้องที่ไปเข้า วันนี้ก็คือแดดร้อนมากๆ ร้อนแบบงงๆ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงร้อนได้ขนาดนี้ ระหว่างที่เรารู้สึกร้อนมากๆ ก็มีสิ่งที่ดีกำลังวิ่งมา นั่นก็คือรถไอติม ตอนเด็กๆเวลาเราตะโกนเรียกรถไอติม ลุงที่ขับรถไอติมชอบเมิน เราก็ขับผ่านไปเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าลุงเขาเมินเราทำไม แต่พอครั้งนี้ที่เราตะโกนเรียก ลุงเขากลับจอด เหมือนย้อนไปตอนเด็กเลย แต่ไอติมรสโปรดของเราก็คือรสแตงโม แต่รู้สึกว่ามันขนาดเล็กลงกว่าตอนเราเด็กๆมาก ไม่แน่ใจว่าเราโตขึ้นหรือขนาดมันเล็กลง น้องบอกว่าที่นี่มีผี มีผีก็ยังดีกว่าไม่มีใครปะ น้องบอกว่าน้องชอบไปเล่นในป่าช้ากัน เราก็สงสัยว่าทำไมต้องไปเล่นในป่าช้า ป่าช้ามันมีอะไรให้เล่น แต่พอเข้าไปในป่าช้า ก็รู้สึกว่าอยากให้เวลามันเดินช้าๆเหมือนชื่อป่าจริงๆ แล้วเราก็เดินผ่านป่าช้ามายังโรงเรียนที่เรามาในวันแรก โรงเรียนก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือไม่มีเด็กๆ แล้วเราก็สังเกตเห็นว่าน้องๆไปเล่นกันที่กองฟาง สิ่งที่ใกล้ตัวน้องทำให้น้องมีความสุขได้ แต่กับเรา มันกลับทำให้เรามีความทุกข์ ตั้งแต่มาที่นี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับคนที่ชวนเรามาเลย ถ่ายรูปคู่สักหน่อยละกัน วันเกิดก็จะแฮปด้วยรูปนี้แหละ ดีใจนะ ที่ได้ย่างบาร์บีคิวให้น้องกิน ปกติจะชอบปิ้งย่างอะไรแบบนี้ให้คนในครอบครัวกิน ถึงน้องจะไม่ใช่ แต่พี่ก็อยากปิ้งให้นะ พอกินอะไรเสร็จก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เต้นรอบกองไฟ ซึ่งบางคนก็เต้นจนเหนื่อย แล้วก็นั่งพัก แล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้าย ที่ต้องมาพูดว่าเรารู้สึกยังไงกับค่ายนี้ เราก็เป็นคนที่ไม่ชอบเล่าความรู้สึกให้ใครฟัง แม้แต่คนในครอบครัวและเพื่อนสนิทก็ไม่เคยเล่า แต่เราต้องมาเล่าให้กับคนที่เราเพิ่งรู้จักแค่สามวันมันก็แปลกๆอยู่อะ แต่พอเล่าออกไปมันก็รู้สึกโล่งใจ ถ้าสามารถบอกความรู้สึกให้คนอื่นฟังได้ตลอดมันก็คงจะดี แต่อะไรที่มันดีๆมันก็มักจะผ่านไปเร็ว จริงๆ ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา เราจะออกไปถ่ายรูปดวงอาทิตย์ และเช้านี้ก็เป็นเช้าสุดท้ายที่เราจะมาเก็บภาพนี้ไว้ ภาพที่ได้ก็ยังสวยเหมือนเดิม ที่ไม่เหมือนเดิมก็น่าจะเป็นความรู้สึก พระอาทิตย์ที่สวยๆ เราจะได้เห็นอีกหรือเปล่า แล้วก็ได้เวลาโชว์รูปที่น้องๆไปถ่ายกันเมื่อวาน น้องๆถ่ายรูปสวยกันทุกคนเลย สวยกว่า Final Project ที่เราไปส่งอาจารย์อีกอะ รู้สึกว่าถ้าน้องมีโอกาสน้องๆน่าจะไปได้ไกลมากๆ พอถึงช่วงพักเราก็เดินไปร้านของชำ ขากลับมาเราเจอน้องหมาตัวนึง เป็นวันสุดท้ายที่เราได้เจอน้อง น้องดูเศร้าๆอ่ะ เป็นไปได้ก็อยากเอากลับบ้านด้วย แต่หมาใครก็ไม่รู้ ข้าวมื้อสุดท้าย เขาว่ากันว่ามันจะไม่อร่อย แต่มันดันอร่อย พอถึงช่วงบ่ายก็โชว์รูปภาพที่ครูถ่ายด้วยมือถือ บางรูปมันก็ไม่ได้มีดีอะไรหรอก มีแค่ความรู้สึกดีๆอย่างเดียวก็พอ แล้วก็มีคนเจอป้ายชื่อของเรา จริงๆก็หายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อะไรที่หายไป ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็กลับมา น้องคนนี้ชื่อทองชอบ เป็นบัดดี้ของเราเอง ก็คือน้องคนเดียวกันที่อยากเป็นมือเบสนั่นแหละ ก็ขอให้น้องทำตามความฝันตัวเองให้ได้นะ สู้ๆ เย่ คิดว่าตัวเองจะได้เป็นครู แต่สุดท้ายก็เป็นนักเรียนอยู่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่สอนเราได้หมดเลย แม้แต่ห้องน้ำ ขอบคุณห้องน้ำที่ทำให้เรารู้จักคำว่าพยายาม จริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำเย็นเลย เลยต้องใช้ความพยายามมากๆในการอาบแต่ละครั้ง เคยไปนั่งร้องไห้ในห้องน้ำเพราะอยากอาบน้ำแต่น้ำมันเย็น ใครที่ได้ยินเสียงสะอื้นแล้วคิดว่าเป็นผีก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณกองไม้นะ ที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นในตอนกลางคืนอะ ถึงมันจะไม่มาก แต่มันก็ช่วยเราได้บ้างแหละ แล้วก็ขอบคุณที่บังแดด ที่ไม่ทำให้เราดำไปกว่านี้ ขอบคุณน้องหมาน้องแมวด้วยนะ ที่ทนฟังเราตอนเราคุยด้วย จริงๆเราก็เป็นคนรักสัตว์แหละ คิดถึงสัตว์ที่บ้าน ก็เลยอยากคุยด้วยเฉยๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ที่สอนอะไรหลายๆอย่าง บางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจสอน แต่หนูก็เรียนรู้ไว้นะคะ ในวันสุดท้ายที่ถ่ายเท้าทุกคนไว้ มันมีความหมายนะ ถึงเราจะยืนกันอยู่คนละที่ แต่เท้าคู่นี้ก็ทำให้เราเดินทางมาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณคนนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ชวนเรามา เราก็คงไม่รู้ว่ามีค่ายนี้อยู่อะ ถ้าแกไม่ชวนเราก็คงไม่มาที่นี่หรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีค่ายนี้ การมาที่นี่มันเป็นอะไรที่ดีมากจริงๆ เหมือนแกให้ของขวัญอะไรเราก็ไม่รู้อะ มันอาจจะเป็นของขวัญปีใหม่ของเราก็ได้มั้ง หรืออาจจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาส หรืออาจจะเป็นของขวัญวันเกิด แล้วก็ขอบคุณที่คอยช่วยเหลืออะไรหลายๆอย่าง แกเป็นคนมองโลกในแง่บวกนะเว้ย แล้วเราก็อยากให้แกมองโลกในแง่บวกต่อไป แล้วก็เป็นเด็กที่ร่าเริงสดใสแบบนี้ต่อไป ขอบคุณนะที่ได้รู้จักเรา ขอบคุณที่นี่ที่ทำให้รู้จักคำว่าคิดถึง คิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่
โอเคครับ สัญญาว่าจะ
อ่ะยืนยืนยืน
พบกันใหม่ไหมไม่ต้องสัญญานะ ไม่ต้องสัญญานะ ถ้าสัญญาแล้วจะไม่ค่อยได้มานะ โอเค
อย่างที่มีคนบอกว่าอย่าสัญญาเลยว่าจะกลับมาที่นี่ ก็ไม่สัญญาหรอก แต่เชื่อว่าสักวันเราจะกลับมา
แล้วพี่เป็น
เจอกันโรงแรม ไปว่า feel แบบ โอ้น้ำว้าเหมือนแม่ใครนะ
เหมือนแม่ ครับ เหมือนเหมือนเหมือนแม่ครับเหมือนแม่ครับ
อย่างที่ตัวสูง
หมดแล้วเว้ยฝันอีกหนึ่งอย่าง
เดี๋ยวอะไรกัน
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไลค์ส้ม Channel
อย่าแย่ง
อย่าแย่งดิ
ดูหลังหน่อย
ทุกคนได้แต่โบกมือลาแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนเรามองไม่เห็นหน้าของกันและกัน